กรรม ได้รับรางวัลผลงานนวัตกรรม Thailand New Gen Inventor
หนึ่งสองสาม
เลย
สามารถสามารถ
เลย
วางผังนี้ก็ได้ครับ
ตรีไทยและขับร้องระดับชาติ เสริมประสบการณ์สื่อรางวัล เหรียญทอง เดี่ยวและ
นะครับ นับหนึ่งนับสองนับหนึ่งนี้นะ นับหนึ่งสองสามนับนะครับทุกท่าน นับหนึ่งนับสองนับสามนับหนึ่งสองทุกท่านนับหนึ่งนับสองนับสามนับหนึ่งนับสองครับนับหนึ่งนับสองขอบคุณครับ
เพราะมันอาจจะเป็นธงทุกอย่าง
หุ่นที่แข่ง เอ บี ยู ก็คือใช้อลูมิเนียมจะมีน้ำตัวตัวนี้ก็คือมันเองเขียนแบบเองทำเองแล้วก็ตัว
ใช้จริงชั้นล่างครับ
เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็จะลอง
ราคาหลักประมาณสามพันบาท
ก็จะจะดูดเลยก็คือว่าดูดเข้ามาผ่านผ่านไส้อ่าเป็นเป็นแผ่น
ท่านนะครับเดี๋ยวค่อยมาช่วงประเด็นก็คงไม่มีอะไรเชิญท่าน
เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมค่ะฝ่ายเลขานุการกลางค่ะนบกมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรดงตาลราชภัฏ Phetburi ซึ่งวางอยู่
ครับ
งานการประชุมครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดระเบียบวาระร้อยหกสิบแปดซึ่งฝ่ายเลขานุการ
ที่เก้านะครับที่ผมมอง
อาการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ในปี หกสาม ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินการในการที่จะ
ตอนนั้นการทำงานค่อนข้างต่ำเนี่ยในเข้าข่ายมันจะทำให้ตรวจง่ายอะไรต่างๆนั่นคือ
กลายเป็นว่าเราต้องทบทวนดูไหนๆจะไปเพื่อความปลอดภัย
เมื่อสิบปีที่แล้วเราเอาระบบเสาไฟฟ้าและสื่อสาร